สวัสดีครับ วันนี้ผมมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ TalesRunner MVP ครับ หรือชื่อย่อคือ ที อาร์ ขีด MVP ครับ อ่า มาดูกันเลยครับผม เซิร์ฟเวอร์ใหม่เพิ่งเปิดตอนเพิ่งเปิดตอนโดดโมงนี้ครับผม มาโดดเลย ว้าว ไม่ได้นานแล้ว ฝีมือน่าจะ กากลงอ่ะ มาดูตัวแรกครับผม โหจำชื่อไม่ได้ด้วยชายเป็นใครมั่งอ่ะ ว้าว สวย แต่เซิร์ฟนี้ผมบอกเลยว่าไม่แจกเงิน cash ไม่แจกเงิน ที อาร์ ครับผม แจกแค่ห้าพันเท่านั้น ที อาร์ นะ เงินในเกมอ่ะ ที อาร์ เงิน cash น่าจะเติมมั้งครับ ไม่ได้นานแล้วขอแบบว่า ปรับเสียง ลงหน่อยนะครับ อ่ะ โอเคครับผมมาครับต่อว้าวว้าวว้าว เย้เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อันนี้มันต้นร่วนสิ ใช่ไหม ทำไม เออเดี๋ยว <laughs> มันมันผอมวะนนตึบ
โอ้ยอดมันยอดมาก
เย้เสียงไทยอ่ะไอ้ฮึไอ้ฮึ วู้ฮู้วู้ฮู้ <laughs> อีอา ชอบอ่ะ ฮ่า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  ชอบอ่ะอันนี้มันเลยหล่อ ทำท่าทำได้ เอ้า อ่าไอ้ร่วมไม่มีจบป่ะ เอ้ยไอ้นี่ก็น่ารักนะ ตัวผีเนี่ยอาเจีย ที่เป็นเมีย นี่ไหมเมียดาบ ดาบเออเมียดาบอ่ะ
โอ้ยอดมาก
โอ้รอดมาก
ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย
อย่ามาทำให้ข้าโกรธนะ
จะทำให้ข้าโกรธนะ โอ้โหแม่ไม่นาน ดูจิดูที่ดูที่
จะลองดีกับข้าจริงๆใช่ไหม
<laughs> ฮะ
ฮะ อะไรนะ
ฮะอะไรนะ คนเดียวกันเหรอ
ดีมากดีมากทำได้ดีแล้ว
ดีมากดีมากทำไม่ดีแล้ว เฮ้ย
จะทำได้แค่เนี้ยนะ
อะไร
<laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า
เป็นช่วงเวลาที่ดีที่
เป็นช่วงเวลาที่ดีมาก
ข้า
เนี่ยตัวนี้คือตัวโปรดผมเลยเนี่ยไอหมาป่าเนี่ย
อย่าทำให้ข้าโกรธ
พี่ แกทำให้ข้าโกรธ พี่กายครับพี่กาย โอเคครับสร้างตัวทอน ช่วยเข้าไปดูเกมนะครับผม ดู อืม อืม รอโหลดสักพักครับผม เขาไม่จ่ายให้ผมมาโปรโมทครับผม แต่ผม อยากโปรโมท อ่าครับ โอ้โห ที่ถึงว่า ที่ถึงช่วงเวลา
짜잔! 이곳 은 안미선세 전하가 계시는 헤일슬랜드의 성이야.
อาจารย์ ภาษาญี่ปุ่นนะ
조금만 기다 리면 내가 맞이하러 갈게.
เกาหลี
갑자기 떨어져도 너무 놀라지 말라고. <laughs>
เนี่ย อะไรเนี่ย โจทย์อะไรวะ ไม่นานแล้วอะ
아, 어서 와. 기다리고 있었어. 동화나라 에 도착 한 것 을 환영해.
ฟังไม่รู้เรื่องตั้งชื่อ
근데
เดอะบอยแอดมิน
이 름이 어떻 게 되 지?
จามโต้จานครับ ถี่ได้ไหม จามโต้ถี่ทีเอส ห้ามถี่ด้วยล่ะ หรือถี่ได้ถ้าแม่งไม่เอาได้
음, 멋진 이름인데?
ฮึบเร็วอีกฮึบตามมา
ฮึบตั้มอ่ะ
เร็วอีก
เร็วดิ โดดแซ่นี่หว่า
ยับทันไหม
ฮึบกันไหม
อัดทันไหม
ฮะกันไหม
ยับตามมา
อ่ะทำไม
ยับทันไหม
ฮึบทันไหมอะไรวะ <laughs> Oh my god โทนหนือนี่ เต็มเร็วชิบหายเลย นี่ครับแต่เดิน ทีอาร์ ห้าพันจริงๆด้วยครับผม ขอดู โหยี่สามร้อยวัน บ้าบอ เย้ตัวทองใหม่ อาจิเหรอใช่ไหมไอตัวนี้ชื่อว่าอาจิ นี่ครับหล่อเกินไป สำหรับผมอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคเรามาเล่นกันดีกว่าครับ ขอเปิดกล่องครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ เปิดให้หมด นี่คือโรตีน ไม่มีอะไรเลยเหรอ ให้ตายเจอโรบิน เฮ้ย ใช่วะ <laughs> ใช่วะ <laughs> ไป เล่นกันดีกว่า ด่านอะไรครับเนี่ย ไฮ เย้มีหมื่นเจ็ดเลยเหรอนง ไฮ หล่อวะ ชี้ไม่รถทำไมมันรถเท้านี่เออใช่ปะ รถถุงเท้าเร็วอะ มาโปรโมท ผมอยากโชว์ฝีมือที่ไม่ได้มาตั้ง ห้าปี อะไรวะ เดี๋ยวนะ วอตวอตแป๊บนึงอ้า ไอ้ไอ้ เอ้ยไทยเนี่ย จอดที่สี่เพื่อน ไอ้ อ้าว โอ้โหทันตรงขอบอก ทันโหด อ้าว เอ้ยเอ้ย อ้าว ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ไม่ได้นานอ่ะตัว เยี่ยมไปเลย
เข้ามายัง โหล
โอ้
โหล
โหล
อยู่ปะเนี่ย
โอ้สี่ร้อยเอง เหมือนแพ้แพ้ผม <laughs> โอ้ห้าดาวตัว ไหนตัววะ จีนทุน เออ ไปดูร้านค้ากันก่อนนะผมไป ว่ามีอะไรแปลกใหม่ไหมเนาะ ร้านค้า ตื้อตื้อ เดินแท้เจ็ดพันห้า เท่เท่มาก อืม อะไรอ่ะซื้อ กดเปิดเลย ว้าอะไรวะ ได้ปีก ได้สัตว์เลี้ยงอ๋อ เพิ่มรูแล้วมันเอาของมาจากไหน ซื้อมาหมดเลยกู มี วี ไอ พี ด้วย เฮ้ย วี ไอ พี โอ้โห มีตัวทองให้ซื้อ อ่า อันนี้ อันนี้เข้าใจอยู่ครับ แสนบาทเลยเหรอ แพงเกินไปใช่ไหม สำหรับผมไม่แพงนะผม <laughs> ของก็มีประมาณนี้ครับ อ่า เซิร์ฟดีมากเนี่ย บอกเลยเซิร์ฟดีมาก ร้านค้า เอ้ย หนึ่ง อา เอาซื้อไม่ได้ที่ อ่า นี่ร้านค้า อันนี้ไม่มีอะไร อ่า ไปดูอันต่อไปครับผม พิเศษ นี่ก็แบบประจมใบ ประจมภัย เออ ก็ไม่มีอะไรนี้ ดีพีถึงสอง เล่นไม่ยาก อ่า นี่เราตามนี้ครับผม ใครอยากเล่นก็ โหลดเข้าเว็บไป ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม โหลดมาเล่นกัน โอเคครับผม งั้นผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผม See you again เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ บาย